ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายอำเภอเผยหลวงปู่แสงมีเงินในบัญชี หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน ฝากอย่างเดียวไม่เคยถอน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม นายธนูศักดิ์เสมอภาค นายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เปิดถึงกรณีเงินฝากของหลวงปู่แสง ซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากประจำที่ธนาคารธนชาติ สาขาอุบลราชธานีนั้น บอกว่าผู้จัดการธนาคารยืนยันแล้วว่าตั้งแต่หลวงปู่ฝากเงินมาจนถึงวันนี้ ไม่มีการถอนแม้แต่บาทเดียว ที่ถามว่าเงินหลวงปู่ได้มาจากที่ไหนก็คือได้มาสองทาง หนึ่ง มีลูกศิษย์ลูกหาโอนเงินเข้าบัญชีหลวงปู่ เลยมีลูกศิษย์ลูกหามีการปรับยอดสมุดทุกเดือน และส่วนที่สองมีคนนำมาบริจาคให้กับหลวงปู่เอง โดยแต่ละวันก็จะมีคณะญาติโยมจะเป็นคนช่วยดูเฉพาะทางธนาคาร จะส่งเจ้าหน้าที่มารับเงินเป็นยอดเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็จะนำเงินเข้าธนาคาร เลขที่บัญชีสมุดบัญชีของหลวงปู่เอง ซึ่งหลวงปู่เป็นคนเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจว่าเงินของหลวงปู่ยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ ซึ่งคาดว่าน่าจะประมาณ แปดสิบ ล้านบาท ซึ่งผู้สื่อข่าวถามประมาณ แปดสิบ หรือมากกว่า แปดสิบ ล้าน นายธนูศักดิ์กล่าวว่าน่าจะมากกว่า แปดสิบ ล้านอีกเยอะ อาจจะเป็นมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทขึ้นไปเป็นอย่างต่ำ หรืออาจจะสูงกว่านั้นตนไม่สามารถตอบได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าเห็นบอกว่าหลวงปู่นำเงินไปสร้างวัดหรือว่าสร้างโรงพยาบาลต่างๆ แล้วทำไมยอดเงินจึงยังเหลืออยู่ กว่าร้อยล้านบาท นายธนูศักดิ์กล่าวว่าเวลาหลวงปู่เอ่ยปากอยากจะสร้างอะไร อยากทำอะไรก็มักจะมีลูกศิษย์ลูกหาบางท่าน ที่มีกำลังทรัพย์ เขาก็จะมาทำให้ สมมุติว่าถ้าจะทำถนนเส้นนี้งบประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท หลวงปู่อยากจะสร้างอะไรก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาบางท่าน ที่มีกำลังทรัพย์ก็จะจัดการให้ เพราะท่านมีบารมี เอ่ยปากขึ้นมาจะมีลูกศิษย์มาสนับสนุนทำให้เลย เงินจึงอยู่ในบัญชีของหลวงปู่เหมือนเดิม นายอำเภอบอกว่าขณะนี้หลวงปู่รับประทานยาเป็นปกติท่านจำอะไรได้ดีแล้ว เงินในบัญชีกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทท่านก็รู้และบัญชีก็อยู่กับท่าน และที่สำคัญไม่เคยมีการเปิดจ่ายจากธนาคารเลยแม้แต่บาทเดียว หากท่านคิดจะสร้างอะไรทำอะไรในวัดหรือว่าสาธารณประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงพยาบาลทางโรงเรียน สร้างวัด เพียงเอ่ยปากก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่รับทราบ ซึ่งส่วนมากเป็นผู้มีอันจะกิน จะมีเงินมีทองและมีความศรัทธามาก่อสร้างมาทำให้ท่าน จะแล้วเสร็จโดยที่ไม่ได้เบิกจากธนาคารเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ